หมาอะไรเนี่ยพวกเนี้ย คนนี้ชื่อหมาอะไรหืม เป็นหมาเด็กได้ยังไง หมาเด็ก ไม่ได้มันหมาเด็กนี่ ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นทำไมหน้าเป็นอย่างนั้น ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นหมาเด็กโอ้ยหมาเด็ก เด็กมากเลย หมาเด็กไม่นอนตายอย่างนั้นเดียวคือท่าหมา พอ หมานักกลิ้ง เข้าไป เข้าไป เข้าไปเลยหมานักกลิ้ง เข้าไปเร็ว เข้าบ้าน เข้าบ้าน ห้ามออก ห้ามออก เข้าบ้านเดี๋ยวนี้ ห้ามออก เข้าไป เร็วเร็ว มานักกลิ้งเร็วมานี่มา มานี่เร็ว ไอหมา เดี๋ยวก็วิ่งหนี อย่าวิ่งหนีนะอย่าวิ่งหนีโอ้ย เฮ้ย อย่าออกดื้อ ดื้อครับพวกเนี้ย ครับปลาปิ้งครับ ปลาปิ้งกับปลาย่าง ปิ้งย่างจอมดื้อไปเลย
ตัวสีน้ำตาลไม่ค่อยเห่าตัวเนี้ย
ครับ ตัวด่างเนี่ยปลาย่างตัวนี้ปลาปิ้งครับ ปิ้งเป็นเด็กอ้อยช่วยด้วย <laughs>